เอาเนี่ยผมสวัสดีครับอยู่กับผม สิบสอง ชามนะครับผมนะนะฮะผมซึ่งวันนี้นะครับนะ ก็คือว่าวันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ GTAV นะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมแน่นอนครับว่ามีประวิตรอยู่นะฮะตรงนี้นะครับผม คุณนุ้ยครับไอ้
ขยะขยะ
ไอเปอร์ประวิตรนี่คืออะไรไหนอธิบายมาดิประวิตรคือ
ฮะ ขยะ พูดดังไม่ได้พูดดังไม่ได้
อะไรนะเฮ้ยแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ประวิตรนี่ประยุทธ์ประยุทธ์คืออะไร
พูดดังไม่ได้ ขยะ พูดดังไม่ได้
ทำไมมีการนางฟ้าด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
This is ขยะเอเอ โอ้โหยกกำปั้นด้วยยัดเป็ด
พ่อ หนูอยากได้การนางฟ้า
ฮะมีการนางฟ้าด้วยเหรอเออว่ะใช่ใช่ผมผมใส่การผมใส่การนางฟ้าอยู่นะโอเคครับผมตอนนี้นะครับนะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ จี ที เอ นะครับ .n.th นะครับผมนะ
ใครเป็นปืนคืออะไร
ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟของแนว GTAV นะครับผมนะเป็นแบบว่าเป็นเซิร์ฟแบบปล้นแล้วก็แบบมีทำฟงทำฟาร์มมีขุดแร่มีอะไรพวกนี้ต่างๆมากมายนะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมผมอยากจะบอกว่านะฮะปื้มไงแอด
ใช่ครับ
เฮ้ยมีคนรู้จักผมด้วยเหรอแอดปื้ม
อยู่โอ้อยู่แล้วอ่ะผมไม่อยากพูดหรอกนะ
<laughs>
นี่ แอดมินถามอ่ะ
โอ้โห อันนี้เฮ้ยมึงแบบ
เดี๋ยวเขาก็เรียกว่าเทพปื้มแล้วกูจะมายึดเซิร์ฟเนี้ยปกปกติก็ชอบเล่นเกมแนวนี้แหละนะก็ยิงยิงกันกัน
ใช่เหรอครับ
พ่อไปยืนมอง
จริงเหรอครับ
ใช่ใช่
กางเกงเขาทำไมอ่ะ
ปกติผมก็ชนะคุณม่อนอยู่ตลอดอะคุณก็
พ่อพ่อพ่อไปยืนมองกางเกงน้องเมย์
จำหน่อย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเล็มเว้ยคือวันเนี้ยวันนี้นะครับผมผมไป maid cafe มาด้วยไงก็นี่นั่นนั่นธรรมดา
ไปเจออะไรครับเนี่ย
จะ maid ไงเยี่ยไป maid cafe กูเจอคนนักกล้ามไอ้สัตว์บ้าปะเนี่ยมึงเออ มึงไม่เต็มอ่ะ บางจุดนี้ครับเป็นจุดของฟรีนะผมจุดของฟรีรับของฟรีต่างๆเนื้อผมมี iron sword มี netherite มีหิน
ทำไมพ่อมีของอ่ะหนูไม่มีของ
นะผมตรงจุดนี้นะครับก็จะมีโหลดภาพ สาม ดี นะผมคือเราสามารถโหลดภาพ สาม ดี ตรงนี้ได้นะครับตอนนี้เป็นโทเค็นนะครับผม
บอกเลยว่าแหลม
คือเราสามารถ on เพื่อจะรับของรางวัลโทเค็นได้นะครับซึ่งโทเค็นนะผมเอามาแลกตรง token shop ได้นะครับนะก็จะสามารถซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมเป็นเซ็ตโทเค็นกับเซ็ต heavy ต่างๆนะครับนะประมาณอย่างนี้เลยนะครับผม
หนูอยากได้ อ่ะ
ต่อไปนะฮะ
สีสีสวยก็
ต่อต่อ
อยากได้ปีกอ่ะ
สวย
ต่อไปนะครับผมก็คือว่าเราจะเป็นที่จะต้อง warp ไปตรงที่ที่หนึ่งนะครับคุณนุ้ยเอ้ยคุณเปิ้ลผมรู้ว่าคุณชอบที่นี่ครับมาจุด warp
ที่ไหนครับ
กดเลยครับผม ไปคาสิโนครับ
แล้วก็
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอันไหนวะโอเค
ไอ้ตรงรูปทานตะวัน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 รูปทานตะวัน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ลองอันสุดท้ายอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่าคาสิโนครับผมนี่คุณเปิ้ลครับคาสิโนเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบว่าเราจะเล่นแล้วเราจะแบบมีได้ทั้งได้ทั้งเสียนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเสียกันนะฮะไม่ค่อยได้กันหรอกครับผมนะ
พ่อมันมี รหัสประหยัดตัว
เฮ้ย
จะมีอุปกรณ์หลายก็มีของหลายอย่างนะผมในคาสิโนนะครับนะก็สำความจริง
พูดไปผม โดนขนาดนั้นแล้ว มีอยาก Star Wars ด้วยวะ
พ่อหนูไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่คุณก็ไม่ต้องซื้อ
อยากเล่นด้วย
<laughs> ไม่ต้องซื้ออ่ะกูโยนมันโยนให้ไม่ได้ขอโทษ
น่ารักว่ะ
อะไรอะไรน่ารัก
ไอ้รูปมันนั่นนั่นนั่นไอ้เซตสองอ่ะ
อะไรวะ วี เอ็นเค
อยู่แล้วโอ้ย
นะ
มีพี่โตด้วย
ไอ้เพื่อนเพื่อนกูได้กูได้กูได้รูปมากูได้รูปมาเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้กูสุ่มกูสุ่มกูสุ่มเนี่ยกูสุ่มได้นี่คือไม่เกลือนะเกิดแล้วสุ่มได้นะผม นี่ โอเคฮะ
ชิโร่
แลกมาแล้วครับผมคุณเปิ้มครับปกติทับ trade ทับมันทับ
ครับผม
trade ได้ปะ หรือว่าทับอะไร
ได้ปะ
ถ้าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนทับอะไรนะแลกของกดอะไรอะ นี่ครับเราก็ต้องถามเขาเว้ยเพื่อแบบถ้าอยากรู้เราก็ต้องถามเขาใช่ปะล่ะ
อ่าแป๊บนึงนะมันมีทับเฮลดิ
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นรับโบนัสจัดการบ้านจัดการกิวช่องแต่งตัวเสริมกับสปาไม่มีแลกของเหรอวะ
พ่อ
กด trade ในช่องแชทเลยมีคนบอกให้กด trade ในช่องแชทอ่ะ
พ่อหนูอยากได้พี่โต
เขาบอกให้ผมกด trade ในช่องแชทไว้กูอยากได้พี่โตกูยังไม่ได้พี่โตเลยกูอยากนี่ไง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงอ๋อกด shift แล้วก็นั่นไง
หนูอยากได้พี่โต
อ๋อใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่กูต้องกด
ทำไงทำไง
shift แรกมึงอ่ะมึงกด shift มาหากูโอเคแล้วกูก็
อ่า
A D E A C T E P T โอเค
เอ้ยเชดแด้มึงไม่ฉลาดเหรอเพื่อน
อยู่แล้ว
เอาไป เฮ้ย
แล้วกูต้องกดอะไรวะพร้อมแล้ว
กดนี่ไงเออยืนยัน
กูยืนยันแล้วเฮ้ยจิโด
เออกด F กด F กด F นี่
คนนี้ใครวะไอ
คุณไข่คุณไข่
คุณไข่ใช่โอ้ยอย่างสวยอะ
คุณไข่ นี่ฮะนะ
อยากได้พี่โต
มึงจะงอแงทำเหี้ยอะไรลูก
ผมเป็น ผมเป็นอาร์มี่คุณไข่ครับ
พ่ออย่าเพิ่งตีหนูนะ
อาร์มี่อะไรก็จะมาโอตา ไอ้
ผมเป็นอาร์มี่คุณไข่ครับ
พี่พ่อ เขาเรียกว่าโอตะเขาไม่เรียกว่าอาร์มี่ มึงเข้าใจกูไหม
เข้าใจ
ฮะ
อาร์มี่คุณไข่
พ่อหนูอยากได้ฮันแน่
ได้อะไรนะ
ฮันแน่
อยู่ไหนอะ
เนี่ยมันมีให้แลกไอ้ที่คนสองคนมองหน้ากันนะ
แล้วก็เป็นท่านแน่นะ
เออ
ถามถาม
ตู้ที่พ่อสุ่มเนี่ย
ถามคุณสักคำว่ากูสุ่มได้ไหม ถามคุณสักคำเถอะนะกูสุ่มได้คุณไข่อย่างเดียวอะหนึ่งกูสุ่มไม่ได้เลยคือแบบบางทีมันก็มีเกลือ
อืม เฮ้ย
อ่าฮะ
บ้างนะมีดีบ้างมีเกลือบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเกลือกันหมดนะครับผมดีๆไม่ค่อยไม่ค่อยได้กันหรอก
โอ้พ่อแม่งเกลือว่ะ
จะบอกเลยว่าเซ็ตเท่อะแต่ต้องลงทุนกันหน่อย
ครับผมคือของของดีมันต้องมันต้องเสียตังค์กันหน่อยใช่ป่ะปื้ม
อ่า
ได้ครับ
เออ
เพราะ
ใช่จะ
อยาก
ผมก็คือว่าก็เสียตังค์เพื่อที่จะซื้อนะผมแล้วก็มาจุดนี้ครับวิ่งมาครับวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาทับมันทับเอเได้ป่ะทับเอ
จังหวะนี้แล้ว
พ่ออาหารหนูจะหมด
ดิ มันทับอะไรวะปื้มทับเอได้ป่ะ
ไม่ได้วะเดี๋ยวนะครับ
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้ได้ได้ทับเอนี่ไงเออทับ
ได้เหรอ
เอ ก็คือว่าจะเป็นการที่แบบว่าเราจะดูว่ามีใครขายอะไรบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับนะรู้สึกว่าพวกรูปภาพพวกนี้นะครับผมจะไม่มีใครขายเลยนะฮะส่วนใหญ่เป็นพวก
มันน่าจะมาใหม่ปะ
ไม่นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเซตกันนะครับผมเป็นเซตคาสิโนคาสิโนเซตอะไรพวกนี้นะเฮ้ยคนนี้ขายห้าพันว่ะอย่างชอบซื้อแบบเออ
งั้นกูได้อาร์มี่คุณไข่แล้วกูเป็นอาร์มี่
ทำไมพ่อมีตังค์อ่ะ
ฮะรวย
เราต้องปล้นเว้ย
ฮะ
ฮะ
มีปืนปะ เฮ้ย
นี่
มีตังค์เท่าไหร่ส่งมาให้หมดมึงอะ
เอ้ยเพื่อนมึงรู้ป่ะ
หนูมีเปรมชัยปืน
ไม่ไม่งั้นกูยิง
มึงรู้จักป่ะชีวิต
หนูยิงนะหนูยิงเสือดำได้นะ
ชีวิตไม่มีวันเบอร์วันนายด่ากูให้ตายแต่กูก็มีตั้งใจ
<laughs>
โอ้เข้าใจป่ะเพื่อน
นาฬิกาสามสิบล้านมันไม่แพงที่ต้องจ่าย
นี่
อะไรนะ
พ่อ
เย้
หนูมีปืนตั้งสามอัน
เปล่า ไม่ไหวปืน
เฮ้ยเนี่ยแต่ถ้าเกิดผมซื้ออันนี้คือผมใช้ทีสองหมื่นเลยว่ะแล้วคือแบบซื้อได้สามอันตังกูหมดแล้วเพื่อนมากูจะสุ่มได้กูสุ่มได้อีกสามอันนะเพื่อนดูดิว่ากูจะได้ไหม
ไม่หนูจะใช้ปืนเต็ม หนูอยากได้ฮันแน
อันนี้มั่นมันมีปีกใช่ปะวะเดี๋ยวอยู่ไหนนะ
อันนั้นไม่ใช่เปลี่ยนเป็น
ปีกมันต้องซื้อ
jetpack ไม่ใช่เหรอจะเป็น jetpack jetpack ครับผมนะเฮ้ยลูกลูกลูก
อ๋อ
ลูก
หืม
ลูก
อะไร อะไร
มีของให้แล้วมีของให้แล้ว
อะไรอ่ะ
สุ่มสุ่มได้แล้วสุ่มได้อันนึงสุ่มได้อันนึงแล้ว
ได้อะไร
สุ่มได้อันแล้วเว้ย เดี๋ยวให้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 
ได้อะไรทำไมพ่อมีการดนางฟ้า
เฮ้ยเนี่ย ของลูกนี่ดีกว่าของไอ้ปื้มอีกบอกเลย
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
ทำไมนะต้อง trade หิวน้ำใช่ป่ะยอมรับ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  trade ดิรับ trade ดิ
ทำยังไงอ่ะ
กด shift คลิกขวาใส่กู
ยังไงนะ
shift คลิกขวาใส่กู
กดคลิกขวา
คลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้าย
นี่ไง
เออ
ไอโยกซ้ายโยกขวา
เอาใหม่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 
ไหนอ่ะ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 
อันนี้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 กูนั่นเอง อ่ะไอ้เปิ้มเสร็จแล้วพิมพ์คำสั่งได้ต่อนะพิมพ์คำสั่งตามที่มันให้พิมพ์อ่ะมันให้พิมพ์อะไรก็พิมพ์
เออไอเทรดไอเนี่ย
เออ
เร็วดิเร็วดิไม่
กำลังหา
เอ
งั้นยิงเร็ว
อเอานี่ไปแล้วกดสีเขียวอย่างเดียวกดสีเขียวอย่างเดียวกดสีเออกดสีเขียวฮุบ กด F แล้วกด F ใส่กด F ใส่
ไม่เอา เอฟ
เออแค่นี้แหละ
แล้วเรามาต่อสู้กันวะ
คือของปื้มอะได้เป็นคุณไข่เว้ยของไอของลูกกูได้เป็นเชอปาง พี่เชอ
อามีเชือปังอ่ะ <laughs> แล้วมันจะยิงกันได้ตรงไหนวะเพื่อน
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพาต่อไปนะครับผมนะต่อไปครับผมให้เราวิ่งกลับมาแถว
หนูมีปืนเปรมชัยนะ
spawn ก่อนนะครับ นะ นี่ฮะคือตรงเนี้ยคือตรงจุดเนี้ยมันจะวิ่งแบบวิ่งวิ่งมึนๆหน่อยนะครับผม
ทำวาร์ปเลยไม่ได้เหรอ
ฮะทับพับไม่ได้ทับ spawn ได้อย่างเดียว ดูดิ
ทับทับหิวไงกดหิวแล้วก็
ทำวาร์ป
อะไรนะ
ไม่ได้วะช่างมันไอ้เหี้ย
พ่อไปไหนอ่ะ
อ๋อเขาวับทับ spawn มาดิทับ
เขาสปาไป
spawn มาดิทับ spawn มาทับ spawn มาเออ
ทำไมต้องลงห้าวิวะ
อยากยิงคนล้อครับน้องๆนะครับ
<laughs> พวกนี้กูรู้สึกปวดหัวเหลือเกิน <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ฮะแล้วก็มาตรงนี้ นี่กดแล้วก็กด
หนูปวดแขน
warp กด warp
ปืน
กด warp แล้วก็ไปตรงไหนดีครับเราพาไปตรวจที่อื่นกันด้วยดีกว่าครับผมนะแล้วก็เออว่ะ
พ่อหนูอยากได้รถ
คือตรงมาตรงแท็กซี่มาแท็กซี่มาแท็กซี่คือแท็กซี่เนี่ยครับสามารถสามารถไปหาพวกไอ้ฟาร์มบอสหรือว่าไปช่วยตัวประกันวางระเบิดไปอาชีพทั่วไปหรือว่าอาชีพผิดกฎหมายได้นะครับผม
อาชีพผิดกฎหมายอ่ะ
ผิดกฎหมายดีสัตว์
ผิดกฎหมาย
เออปะเรา
กดแล้ว
ยังไงอ่ะ
กดอาชีพผิดกฎหมายแล้วก็
เหมือนกัน
warp รอ warp โอเค
ขวาหรือซ้ายกดแล้วไม่ไป
ห้าวิห้ามขยับตัว
ห้ามเปลี่ยนสล็อตด้วยห้ามทุกอย่างอะอยู่เฉยๆปล่อยเมาส์อะเข้าใจป่ะ
กดไม่ไปอ่ะ
เฮ้ย <laughs>
กู
ไม่มันต้องกดตรงเล่นเกมหนูไปกดตรงรูปนะ
กูกูเริ่มกูเริ่มจะบอกโอ้เจ้าช่วยให้ตายเถอะโรบิน
พ่อพ่อ
บ้า
skin นี้มันคุ้นๆไหม
นี่ฮะอันนี้เป็น skin ใครอะไม่รู้ไหมล่ะ
คุ้นๆไหม
ไม่รู้
เหมือนเคยเหมือนเคยเจอ skin คล้ายๆแบบ
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าปล้นไปปล้นธนาคารดีกว่าปึ๊บกด ปล้นร้านค้าตรงไหนวะไอ้ปึ๊บ
เออนี่ไงอ้าวมึง
หาร้านนี้
ม่อน มึงอยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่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 กูอยู่บนนี้
เออปะปะปะเราปะปะปะ
หนูอยู่กับพี่
ไหนปล้นตรงไหนวะร้านค้า
พ่อหนูจะใช้ปืนเปรมชัยยิง
เออ มันต้องขึ้นไปปะวะ
ใครเป็นปืนสิ อ้าว
เฮ้ยมันยิงกันได้เหรอ
ได้
เฮ้ยแก
เชี่ยว่ะ
ทำอะไรทำอะไรเพิ่ม เพิ่มทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเพื่อนเปล่ากูกูกูหยอกเล่นนะเหี้ย ไม่ใช่เสียงวันวันวัน วันวันวัน
อะไร
วัน มึงลองเปิดเสียงสุดๆแล้วโดนไปยิงดู
วางแล้วกูเห็นแล้วอย่างเงี้ยเฮียก็ปล้นร้านค้านะผมคือว่าเราก็วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อที่จะปล้นร้านค้านะฮะซึ่งร้านค้าเราปล้นนะผม
พ่อแม่งทิ้งหนู
เพิ่ม
ใครวะ
ไอ้ไฟธนาคารนี่บอกว่าจะได้แบบจะได้แบบใครอยากมาก็มาเหรอครับไปวะ
ปื้มหนูกดไม่ได้
เนี่ยวะปล้นแป๊บนึงนะหากันปล้นธนาคารอยู่ไหนวะ
ทัศบาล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 
อยู่นี่
ปล้นร้านค้าปล้นร้านปืนปล้นเงินเก็บกัญชาเก็บโคเคนเก็บฝิ่น
เออ ร้านร้านปืน อ้าวแล้วพ่อหนูอยู่ไหนอะ
เออ นี่ไงไปธนาคารใหญ่ไปธนาคารใหญ่กด
เก็บไอ้ กูรู้แล้ว ถ้า ถ้าเซิร์ฟนี้โดนจับกูไม่สงสัยละมีทุกยี่ห้อจริง
อะไร
<laughs> จริงนะ
เฮ้ยเพื่อนไปธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
โอ้โห
ว่ากูว่าคือว่าครั้งนี้ได้มันเชื่อกูดิอย่ายิงกูเพื่อนอย่า
พ่อ
เพื่อน
ยิงกู
มันยิงยังไงอะ
อย่ายิงกู
กูไม่ได้ยิง กูไม่ได้ยิง
พ่อมันยิงยังไงอะ
กด คลิกขวาแล้วก็เออ
อุ้ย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 เฮ้ยมีคนยิงกูมีคนยิงกู
อุ้ยอ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เข้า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 ธนาคารเข้าธนาคารเข้าธนาคารรอห้าวิรอห้าวิรอห้าวิ
เย็ดแม่งเลย
รอแป๊บรอแป๊บเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ
กลับแล้วเข้าแล้วเข้า
พ่อหนูโดนยิงตูดอะ
แล้วเข้า
เอ้า เฮ้ยแม่งเล่นเราแล้วว่ะ
เออเออมันเล่นเราแล้วป่ะ
เดี๋ยวกูตามไปจะฆ่ามันจะยิงมันให้ใจแตก
มันได้ใจแตก
<laughs>
เดี๋ยวมันต้องเจอใครเป็นปืนหนู
เอ้ยตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ปล้นธนาคารแล้วปล้นธนาคารแล้วปล้นธนาคารแล้วปล้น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 แล้วเฮ้ยเดี๋ยวยุ่งกูไม่ต้องมารักกูกูให้เลยฟักอยู่
สวยมันสวย Head is God Head is God
อันไหนวะธนาคารใหญ่
Just go with you there ว่ะ
ปล้นครับปล้นฮะได้เวลาปล้นธนาคารแล้วผมตอนนี้ฮะ
เอ้าเชี่ยมันยิงกู
เฮ้ยเชี่ยมีคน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 
โอ้โหโอ้โห
อันนี้หนูยังไม่ได้ลองใช้เลย
เฮ้ยเชี่ยแม่งโอ้เพื่อนเพื่อนมาเล่นมาเล่นกูเต็มเลยเพื่อน
เอ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
เอ้ยเพื่อนปืนปืนมันโหดกว่ากูเพื่อน
เออ ไอ้โหดกูทุกคนอะตอนเนี้ย
โอ้
<laughs> เออใจเย็นใจเย็น
ไม่ เล่นเล่า
ใจเย็นใจเย็นเอาเหี่ยวไปแล้ว
อ้าวทำไมดุจังวะ
ไม่เล่นเล่า
ไป มอนมึงทำอะไร
พ่อใจร้ายเพราะว่าหนู
มันเป็น acting มันมันเป็น acting เข้ามาเข้ามา
ไม่ใช่ acting หัวร้อน
<laughs> ของจริงเลย
เชื่อว่าหัวร้อนไหม
เข้ามาดิ เอาไปไปหมดแล้วไปไง
เฮ้ยฮะไม่เป็นไร ปึ๊บ เนี่ยคือเซิร์ฟบางทีเซิร์ฟมัน lag นะไปจริงๆอะเห็นปะ เซิร์ฟเซิร์ฟมัน
เออเฮียไม่เหมือนเซิร์ฟใครบางคนอ่ะเซิร์ฟที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้
lag เซิร์ฟอะไรครับอย่าพูดชื่อนะครับ
เซิร์ฟโอ้ไม่อยากพูดหรอกทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันอันดับต้นๆของประเทศไทย
เซิร์ฟขยะแล้วผมก็มีอาชีพผิดกฎหมายนะฮะก็จะมีอื่นอีกมากมายก็มีอาชีพทั่วไปนะครับผม
โอ้ยเอ้ยอีกูอย่างชอบเลยอี
นะ นี่อาชีพแบบว่าอาชีพถูกกฎหมายนะมีอาชีพโจรชาวไร่นะผมคือต้องทำไร่นะครับแล้วก็มีอาชีพนักออกแบบเสื้อผ้านะครับช่างตัดขนแกะ นักแพ็คเนื้อนักแพ็คไก่นักล่า monster ช่างทุบข้าวช่างทุบแมงมุมตัดไม้ล่าสมบัติแล้วก็แพ็คเนื้อหมูแล้วก็ล่าสัตว์ป่านะครับผมอาชีพที่ดูดีที่สุดนะครับจะเป็นอาชีพอ่าที่เป็นนักขุดแร่นะครับแล้วก็เป็นนักล่าสัตว์ป่านะครับผมว่าล่าสัตว์ป่านี่
ก็เหมือนเป็นแบบอะไรวะเป็นแบบเซิร์ฟแฟชั่นอ่ะ
ใช่
นะ ดีอ่ะ คาดว่าจะมีรถการอัปเดตอยู่
อ่าใช่แน่นอนครับผม
ผมคิดว่านะครับน้องๆเซิร์ฟผมดีที่สุดแล้วตอนนี้ไม่อยากพูดมากแล้ว
อะไรครับ ของมึงเนี่ยเฮ้ยผมส่วนการล่าสัตว์ป่านะคือเดินขึ้นมาข้างบนนะครับผมแล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์ล่าสัตว์ป่านะสามารถทำ shop ได้นะครับผมแล้วก็เนี่ยสามารถดูคือเราสามารถทำ shop เพื่อขายของจากสัตว์พวกสัตว์ป่าได้นะผมตอนนี้ผมมีปืนอยู่ใช่ไหมผมลองล่าสัตว์ป่าให้ดูนะครับสัตว์ป่าที่ว่านะผมก็จะไม่ใช่สัตว์ดุร้ายนะฮะเอาขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆนะผมมันก็มันก็ไม่ได้แบบจะแดกเราอะไรขนาดนั้นกันฮะจริงๆมันก็เป็นพวกสัตว์ปกตินะผมเช่นมันจะมีพวกหมีอยู่นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผม
อะไรนะ
หมี
อะไรนะ
ต่อยกูไป
<laughs> กูหยอกให้หน่อยให้หยอกให้หน่อย
นะครับผมเนี่ยแล้วคือแบบบอกเลยว่าคนธนาคารอ่ะคือถ้าเกิดไม่รุมผมอ่ะก็ไม่ไม่ชนะผมอ่ะนะ
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมบอกเลยเพื่อนผมมันโหดอยู่แล้ว
เฮ้ย นี่ครับเวลาเราฆ่าสัตว์ไปเราก็จะได้พวกอ่าพวกอะไรนะพวก ปลาพวกนี้มาด้วยนะฮะนะ
เงินพวกเงินมาขาย
<laughs> เกลียดเสียงจริงมาก
คือไม่หาเงินได้ครับ
แล้วผมก็พอแล้วก็ทับ shop นะฮะทับ shop แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็กด monster นะครับให้เรากดคลิกขวาจะเป็นการขายสินค้านะครับผมแล้วกดขายทั้งหมดนะฮะก็จะได้ตังค์มานะครับเช่นนี้ผมได้ตังค์มาพันเจ็ดแล้วเว้ยเห็นปะแค่ยิงไม่กี่ตัวเองนะครับผมยิงหมีไม่กี่ตัวเองฮะได้ตังค์พันเจ็ดแล้วนะครับผมนะ ผมบอกแล้วว่าจริงๆเซิร์ฟเริ่มนี้มันก็มันก็หาตังค์ง่ายอยู่นะครับผมมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะฮะ ที่แต่ว่าบางทีปลาก็หายากกว่านี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าปลาถึงหาง่ายกว่าเพื่อน
ปลาต้องอะไรมันก็ธรรมดานะการหาในเซิร์ฟพวกนี้นะ
ปลาอะไรครับ
ฮะ
ปลาอะไรปลาอะไรหาง่าย
กูคิดมุกไม่ทันควาย
มีสองปลามีสองปลา
<laughs> มาเลย
ไล่ก็ไม่ไป
ปลาอะไรเอาปลาอะไร
ยังจะอยู่ต่ออีกบ้าหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเหวออะ อย่าเลยเพื่อน นะปล่อยไปดีกว่านะ
โอเคก็กูก็ ว่างั้นแหละ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเออปรากฏว่าอะไรครับไม่มีมุกให้เล่นบ้าจริง
ไปคิดไม่ทันครับ ใช่ป่ะถ้ามันมีรถอ่ะมันจะสนุกกว่านี้นะเว้ย
ใช่เหรอไม่มีรถด้วยนะเว้ยจริงๆ
แบบ แบบไม่ใช่แบบว่าขึ้นไปแล้วไล่ยิงกันบนรถอ่ะ
นี่ฮะคือเนี่ยไปร้านขายรถถ้าผมสามารถ warp ไปร้านขายรถได้นะฮะเนี่ยลองไปร้านร้านขายรถดูนะฮะ นี่ทำ warp ไปร้านขายรถครับผม
ได้เหรอ
ตรงนี้จะเป็นร้านขายรถนะฮะน่าจะเป็นโชว์รูมนะครับผมของโตโยต้าโตโยต้านะฮะเข้ามาข้างในนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะไม่มีรถให้กูซื้อ หรือเปล่า มีรถไหมนี่ไงมีรถมีรถมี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 ร้านนี่ไงราคารถ
น่าจะยังไม่อัปเดต เฮ้ยเฮ้ยชิดโด
ใช้ใช้เงิน เนี่ย
เฮ้ย
ถูกสุดจะเป็นถูกสุดจะเป็นนี่นะครับผมเป็น
เฮ้ย
บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะหรือเรียกสั้นๆว่าจักรยานนะฮะ
เดี๋ยว ยัง เอ้ยเฮ้ยมึงมาดูเครื่องบินดิอย่างสวยเลย
ใช่เหรอ
เออ
ลืมขี่จักรยานก่อนขี่จักรยานละขี่จักรยานละแหลกเพื่อน
เฮ้ยมึงขี่ได้ไงวะ
แหลกว่ะ
กูขี่ได้ปะ
ฮะซื้อดิ
โอ้ไม่มีตังค์ขนาดนั้นมัน
กูไม่มีตังค์
<laughs>
นี่ฮะ
เฮ้ยสุดอะ
นี่คือจะเป็นของต่างๆนะผมในเซิร์ฟเวอร์นะครับมีรถนี่ด้วยนะผมมีรถแบบมีรถแบบ high speed car นะครับมีแบบรถแบบเขาเรียกนะรถแง้นๆแว้นๆด้วยนะครับผมนะถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมนะเป็นไงธรรมดาฮะธรรมดาที่ไหนอะ
ขี่ไงวะ
อะไรวะ แต่บางทีเงินไม่พอนะฮะขี่ก็กดคลิกขวาเว้ยมันจะเป็นการขี่นะครับก็รถแรกเป็นจักรยานพวกสกูตเตอร์นะผมแล้วก็มี
ขี่ไงอะ กูขี่ไม่ได้อะ
อาร์ สิบห้า ด้วยนะฮะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็มี
เฮ้ยผมโอ้ยสวยอะอยากได้อะอยากได้โหลด
ครับผมนะนี่จะเป็นรถต่างๆมากมายเลยนะครับที่อยู่ตรงจุดนี้นะฮะมีด้วยแบบมีเครื่องบินแบบเครื่องบิน jet jet plane jet plane ด้วยนะครับผม
ไม่มีเรือดำน้ำเหรอวะ
ฮะเรือดำน้ำมาทำไมวะ
ไม่มีเรือดำน้ำเหรอไม่รู้
โอ้โหนี่นะครับอันนี้ก็เป็นรถต่างๆนะผมที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนะก็จะมีรถขายด้วยนะครับผมเป็นไงเซิร์ฟนี้แบบมีเกือบทุกอย่างครับนะนี่คุณ
อยากได้ มันสุดแล้วอะครับจริง
คุณอยากจะอะไรคุณก็ไปเลยครับผมนะโอเคครับผมก็ต่อไปนะครับก็สามารถที่จะมาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้นะครับผมก็มีทั้งหาตังค์ถูกกฎหมายหาตังค์ผิดกฎหมายนะครับผมนะแล้วก็แนะนำว่าเราก็แบบว่ามาทำความรู้จักคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมคือเซิร์ฟนี้ก็แบบว่าอาจจะ
ๆอืม
lag นิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวแอดมินก็แก้นะครับผมนะ
ตามชื่อเซิร์ฟเลย
เกม
จี ที เอ
ครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เอ็ม ซี จี ที เอ ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะผมสามารถมาเล่นกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ